สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่องปรามี่ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องครับปาดพี่น้องครับ ทุกวันนี้ เพื่อนสิกลับมารัดวงการเลยพี่น้องเพื่อนสิเป็นยูทูบเบอร์แล้ว ไปเยอะไปเลยคืออย่างนี้ได้ยินข่าวว่าไปถอยโทรศัพท์มาใหม่บ่เอ้ยเมื่อไหร่เฮ็ดได้ไลฟ์สด ว่าสิซื้อไหมซื้ออีหลีปาด
มือสอง เบิงอุตส่าห์ซื้อมาให้แบบ
ไหน
เนี่ย ซื้อมาแบบ
ปาดพี่น้องครับ
ไลฟ์สด YouTube โดยตรง
ฝากพ่อพ่อแม่ FC ด้วยครับพี่น้องครับ FC พระเอกปามีนะครับ ฝากติดตามเพื่อนนะครับ แกจะซื้อมาไลฟ์นะอยู่บ้านบ้านฟ้า บ้านแดง บ้านดำนะครับ พี่น้องครับ
ก็เลยจะหาส่องหาเครื่อง
เออ
ตายตาย
แมน
เดี๋ยวก็ไปใส่หรอก
ฝากพ่อแม่ FC ติดตามไปด้วยครับพี่น้องครับบ่คิดว่าสิบ่มื้อนั้นเพิ่นบอกกันเนาะว่าสิว่าแม่นสิเว้าอีเหล่นมันได้แท้ซื้อมาอีหลีพี่น้องครับ
คือเอาอีเหรียญบ่
คือว่าอีเหล่นนี่ล่ะ ไอ้ขวัญ
แต่ว่าสิ
พี่ขวัญ
แต่ว่าสิขอเน็ตสิแต่ว่าสิขอเน็ตอัน
เพิ่นเลิศเนาะอันออกไฟโทรศัพท์ไม่มันไว้แต่ถ่ายคลิป
เลิศบ่
ให้ทายเนี่ยซุมื้อนี้โทรหาก็บ่อยากรับดอกเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์
เลือดค่ะ
เออเป็นยูทูบเบอร์ขอความคิดเห็นกับอันการที่ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ
สาธุเด้อให้ทายเดี๋ยวพ่อเดือนเด้อยูทูบเบอร์
<laughs>
อย่าอย่างยินข่าวว่าเศร้าทาย
เออ
เอออวยพรแบบแรงมากเลย
เพราะเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นกับกระกองแล้วนะนะ
โอ้ย
อ๋อแต่ของเคยผ่านมาก่อน
มันพอตอนไหนรู้ว่าตอนอัพคลิป
ที่เหลือตอนท้ายนี่มันมันดิแต่ว่าอัพคลิปซ่านี่โอ้ขี้คร้านแห้งนี่นะครับพี่น้องครับ อะไร
บอบอบอดูพี่เขากินข้าว
เขากับกำลังสิ
กับเขาวก็พึ่งแล้ว
ฮะ
กับข้าวพึ่งแล้ว กับข้าวเพิ่ง
บ่ได้โอ้ยสิมาอันนี้ยังบ่ได้อันนี้ดอก
เดี๋ยวพี่จะไปหน้างานแล้ว
ไปศรีสะเกษเลยเหรอ
ใช่ น่าจะไปศรีสะเกษไปด้วยไหม
เพราะการนั่งรถเพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นว่าบ่มีวาสนาในนั่ง
เออ มันอย่างนี้ของเต็มแล้ว เออ
เพิ่นให้เพิ่นไปลากรถไว้นะพี่น้องกันเฮาว่าโอ้ยแต่มีบุญวาสนาในนั่งรถปามีเด้บ่มีวาสนาดอกพะนะบ่ตัดเฮาแม่เดี๋ยวอื้อ
เออ อือ
ใจมันคัก
เขาบอกไปจับ
บ่เป็นหยังนั่งรถไอ้ขวัญก็ได้ ไอ้ขวัญให้นั่งนำได้เด้อรถอ้ายแหม
รถอ้ายบ่มีรถอ้ายบ่ได้เอามา
ฮะก็นั่นล่ะให้มีวาสนาให้ได้นั่งนำได้เด้อ
กลับไปนั่งมันแพ้อู้ยุ่งนะ
ยุงเยอะมากเลย
ขอบคุณพี่ปรามนะครับเตงที่ซื้อ อ่า
ทำไมกินไม่หมดอ่ะ
กาแฟมันยังไม่ได้กินเลย
เอาเหรอ เอาแล้วเมื่อกี้ดูดมันยังสั่น
ดูน้ำเปล่า
โอ้ดูน้ำเปล่าออกเถอะ
แมน
นี่เราไปซื้อน้ำแข็งมาใส่เอา
นั่นแหละ
อืม
ขอบคุณน้ำอ่านกแก้วจากพระเอกปามี่นะครับพี่น้องครับอเมซอน
น้ำนกแก้วโอ้ ที่ต้องรีบซื้อเพราะว่ากลัวแบบขี่รถไปแล้วมันไม่มี มันบ่มีปั๊มบ่มีอย่างอีกไง
โอ้ยพีมันก็มีเรื่อยๆอยู่ดอก
ก็เลยแบบว่าก็เลยซื้อก่อน
ปะโทรศัพท์ใหม่สะอ่อนให้พี่น้อง
ซื้อมาให้น้องโต้งนั่นแหละ
ไปซื้อที่ไหนอะ
ซื้อ
ขอนแก่นเหรอ
ซื้อขอนแก่นอุ้ยยุ่งยุ่งยุ่งตรงเบิร์
ครับพี่น้องครับ
โอ้ยยุงแหม
อืม
สะอ่อนเนาะโทรศัพท์ใหม่
อยู่ไม่ได้หรอก
ไอ้บัวอะไรอะ
iPhone 18 Pro Max
สวรรค์วาสนา
ได้กูใกล้เครื่องเดียวว่าพ่อเนี่ยนี่
ย่านไอ้เขาเลิกกัน
ฮะ
ฮะ
ได้กูใกล้พ่อพ่อเนี่ยนี่
ให้อยู่วันนี้ก็เลยดาวให้อยู่ไม่ได้ไปได้มาได้ปันใด
เออ เดี๋ยวน้องกุ๊กไก่ก็จะได้ออกอีกแล้ว
เอาเจ้าของเปิดเพลงไปโหลดติ
แม่น
อ๋อ
เปิดเพลงในรถไว้
เธอถ้าไอ้คลิปเธอดูนะเธอต้องสื่อสองเครื่องขึ้นทั้งเพื่อนเลยนี่
โอเคโอเค
เพื่อนสามเครื่องเพื่อนละอันนี้นะครับพี่น้อง
ไอ้พวกจะหาอยู่ในเมื่อสั้นแล้วตอน
นางเอกกูไก่พิศราว่าแม่นอย่างนี้ มันตกดูค่ะค่อยสิเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ซื้อว่าให้พ่อเครื่องตีอยู่
เออเมื่อนั้นตกอยู่ซีเทียเนาะมือไปงานอยู่อั่น
มื่อนี้กันหนึ่งค่ะ
น้องบัวมื่อนี้ก็ตกบ่
ยุงเยอะมากเลยอะ
เอามาทำไมเอาให้เหรอ
เอาให้
ให้ก็ก็อีกก็ไปถ่ายคลิปไงไปเธอขึ้นยุ่งหลายเลย
เอาให้โต้งเอาให้โต้ง เอออยู่ไม่หายเลย
ไปนะครับพี่น้องครับ วันนี้งานยกเลิกครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
เดินทางต่อไปพักแรมอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ
แล้วค่อยเจอกันใหม่ครับพี่น้อง
เพิ่นคือว่าพักอยู่นี่บ่อยู่นี่มันมองอยู่ดีอยู่เด้
ดีแต่ว่าดูดิ ดูนี่ ดูนี่
ไม่แต่
มันอันตรายนะนี่
มันก็เพิ่งมาตอนฝนตกนี่แหละ
ใช่เพราะว่ามันก็มากกว่าฝนอยู่แล้วแม่มันก็มากกว่าฝนอยู่แล้ว
เราไปศรีสะเกษไปนอนใส่บัดนี้
ฮะ
ไปศรีสะเกษนอนใส่มันมีหมองนอนอยู่บ่
จะไปนอนแถวแถวงานหรือไม่ก็แบบอาจจะเข้าไปในเมืองเพราะว่า
หมายถึงว่าซุ่มซุ่มซุ่มแดนเซอร์
อ๋อ เขาเขาจะไปเลยใช่ไหม
ใช่
เออเขาก็คงแถวแถวงานนั่นแหละคิดว่าส่วนมากเขาเขาไปแถวงาน
ก็นั่นแหละ เอาฝากส่องฝากส่องเจ้าของได้นี่
ฝากช่องปามี่ลำเพลิน Official ด้วยนะครับพี่น้องครับ
ฝากแล้วเนี่ย
เออฝากจำนี่แหละครับ
โอ้ยฝากหน่อยให้
ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ
เออเออ
เดี๋ยวปาล์มจะมาถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์อะไรต่างๆ ให้ดูเรื่อยๆนะครับผมสถานการณ์บ้านเมืองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
จะกลับมาอัปเดตแล้วเนาะ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มอัปเดตแล้ว
ใช่ ใช่
ไปไปดูไปดูเมื่อวานอะ คนดูพันพันหกแล้ว มันจะมีคลิปหนึ่งคนดูพันหก
อืม
แล้วก็บางคลิปก็ลอยลอยลอยแต่ว่ามันก็เพิ่มคนก็ก็ถือว่าแบบเริ่มกลับมาแล้ว ขนาดตอนไลฟ์สดก็มีคนแบบมาคอมเมนต์มาอะไรเลย พี่น้องฝากด้วยนะครับพี่น้องฝากติดตามนะครับพี่น้องครับ ช่องพระเอกปามี
ฮะเหรอ
พี่เบส
เออ
มาทำอะไรเนี่ย
โอ้สาวมาซอยเป็นไงครับฝนตก
หรือว่าเป็นย้อนขี่มาว่าฝนตก
เอาพี่ออฟมาแล้วเหรอ
ยังยังยังพี่ออฟยัง
อ๋อนึกว่าพี่ออฟมาเห็นพี่เบสหรือมาแต่งวันนี้มาแต่งวันนี้มาแต่งหน้าให้พระเอกปามีเหรอ
ไม่แต่งงานเลย
โอ้แต่งนี่ เลิศ
อาจจะยัง
นอยอ่ะ แล้วฝนตกอ่ะแล้วหยุดแล้วนะ
ฮะ
หยุดแล้วนะ
หยุดแล้วเขาได้ว่าเพิ่นไอ้อันงานอยู่เพิ่นบ่มักงานอยู่เพิ่นมักหมอลำจีนหมอลำเพิ่นเพิ่นบ่มักแม่นฮีฮ่าฮ่าฮ่าระวังสั่น
แมนมันนั่นน่ะ
กันเลยประเด็นเรียนซ้ำมัน
พ่อลูกผูกจิตพ่อแม่ลูก
อีหลีซึมตั้งแต่เลขบ่บ่ถือแล้ว
ดี ดีอยุถึงเลข
เอาถึกเลขเด้อ
เอา
สรุปถึกบ่เห็นอันนั้นซื่อๆแต่ว่านึกว่าโพสซื่อๆ
กระถึกแล้วเนาะ เอ
อ๋อมื้ออื่นเราจะได้มื้ออื่นเราจะได้กินอเมซอนแล้ว
้ย
เย
เอ้ยให้ซื้อให้ขึ้นบ่
้
แม่เขาฉันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะโอนค่าเมซอนให้นะลูกสงสารลูกจังอยากกินแต่น้ำเชียนว่าจะกินน้ำแก้วยี่สิบบาท
เอ้ยกันชัดเจนไปโชว์ได้ปะ
บ่คือจังแอดมินโตกไหม
อ๋อ
มันไม่มีที่ไปซื้อไง มันไม่ได้ขับรถ
ขอบคุณมาเลยจากช่องกู้ไก่ด้วยนะครับ ไปช่องผู้ใดก็ได้มาไล่ช่องผู้นั้น
นี่
อยุดในช่องป่ามีเราต้องได้หลาย
แม่นบ่
ฮึ
สาธุเด้อ
สาธุเด้อพี่น้องครับพี่น้องครับบรรยากาศเนาะนี่แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องครับเอาปิดคลิปแน่แต่ของช่อง
ครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับผมช่องปามี่ลำเพลิน Official นำด้วยครับพี่น้อง อะไร ฮะอ๋อแม่ได้อีกไปแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งของศรีสะเกษว่าจะยังไงอีกหนึ่งงานนะครับ